ของคุณเนี่ยถือผู้รับหรืออย่างเราจะไม่ผลนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะดูเนาะนะคะเพราะตอนนี้ก็ศึกษาเข้าไปในเว็บไซต์ของไปรษณีย์เขาก็มามาเช็ค ตัวที่เป็นรหัส
ใช
ในการส่งเราก็จะรู้แล้วว่าสถานะของตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนไหน
่ จริงๆส้มใช้บริการไปรษณีย์บ่อยนะคะซื้อสินค้า
อืม ค่ะ อืมออนไลน์ใช่ไหมคะ
<laughs> ออนไลน์แล้วจะมาส่งก็จะมีรหัสนะคะสามารถเข้าไปพิมพ์ในเว็บได้เลยว่าตอนนี้สินค้าของเราเนี่ยอยู่ไหนละ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช
หรือ่ว่ากำลังจะไปถึงหรือไม่มีคนรับรอจำหน่ายอะไรแบบนี้
เออ เออ ใครรับยังรู้เลย
ใช่
ใช่ค่ะตอนนี้สะดวกสบาย
จริงค่ะ ตอนนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะไฮเทค
ไฮเทคนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คุณผู้ชมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะลองเช็คไปได้นะคะที่
ค่ะ
call center หนึ่งห้าสี่ห้า นั่นเองนะคะเอาละค่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันบ้างนะคะข่าวต่อมาเดี๋ยวเราจะไปกันที่อเมริกานะคะเรื่องนี้นี่จะเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะอยากจะเปลี่ยนวันธรรมดาธรรมดานะคะให้กับเด็กๆที่มีอาการป่วยนะคะที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงที่เกิดขึ้นในสหรัฐค่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันที่สดใสนะคะล่าสุดนะคะเด็กๆที่สิ้นหวังกับโรคร้ายนะคะตอนนี้ก็กลับมีนะคะรอยยิ้มอีกครั้งเมื่อเหล่าสียอดมนุษย์นะคะมาเผยโฉมให้เด็กๆเห็นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตามคลิปดังกล่าวนะคะท่านก็จะได้ยินเสียงร้องนะคะของผู้ป่วยตัวน้อยค่ะที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลพิตต์เบิร์กนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เด็กๆต่างวิ่งกรูกันไปที่หน้าต่างนะคะจนลืมความเจ็บป่วยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะไม่ได้เห็นกับเหล่ายอดมนุษย์นะคะซึ่งก็เป็นยอดมนุษย์ยอดนิยมแห่งยุคเลยก็ว่าได้นะคะมาทักทายที่หน้าต่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยยอดมนุษย์ทั้งสี่ที่แท้จริงเขาเป็นพนักงานทำความสะอาดซึ่งก็เป็นมืออาชีพเลยล่ะค่ะมีการโรยตัวลงมาจากชั้นบนสุดนะคะไต่เชือกราวกับเหาะเหินได้เลยแล้วก็พวกเขานะคะเป็นพนักงานทำความสะอาดนะคะหน้าต่างแห่งหนึ่งในเมืองสปริงเดลนั่นเอง ทางด้านของนายเอ็ดเวิร์ดค่ะซึ่งเป็นเจ้าของไอเดียแล้วก็เป็นประธานบริษัทดังกล่าวนะคะได้มีการกล่าวว่าเด็กๆเหล่านี้ต้องเผชิญกับโรคร้ายเหมือนโดนกักขังบริเวณซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าจะนานเท่าไหร่แล้วก็เป็นสัปดาห์หรือจะเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปีเขาอยากจะทำให้วันธรรมดาธรรมดาของเด็กๆมีสีสันขึ้นมาแล้วก็อยากให้เด็กๆมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคที่ตัวเองเป็นอยู่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอังกฤษแล้วก็เริ่มนำความคิดนี้มาใช้โดยการเช่าชุดคุณภาพจากละครเวทีนะคะบอร์ดเวย์ในราคา สองหมื่นสี่พัน บาทไทยให้กับพนักงานทั้งสี่คนเพื่อที่จะแต่งตัวเป็นยอดมนุษย์ทั้งสี่ค่ะซึ่งจากในภาพที่เห็นนะคะก็จะมีทั้งซูเปอร์แมน แบทแมน สไปเดอร์แมน แล้วก็กัปตันอเมริกามาปฏิบัติภารกิจนะคะหน้าที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเวลาราวสองชั่วโมงแต่ว่าเป็นสองชั่วโมงแห่งความสุขของเด็กๆที่โรงพยาบาลแห่งนี้เลยค่ะ ถือว่าเรื่องนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องเล็กค่ะที่สามารถสร้างรอยยิ้มกว้างๆให้กับวันธรรมดาให้เด็กๆนะคะกลับมีรอยยิ้มที่สดใสขึ้นมาได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ
อื้อหือถ้าเป็นส้มนี่ดีใจมาก
ใช่ได้ยินเสียงกรี๊ดไหมล่ะตอนตอนตอนเริ่มต้นคลิปเสียงกรี๊ดเด็กๆนี่ดังมาก
ชอบ ชอบค่ะ ชอบมากนี่โอ้โห
ค่ะ อืม
ตัวเขียวนี่ชอบมากนะคะ
โตเกียวได้ชอบมาก
<laughs> นี่เลยมีซูเปอร์แมนใช่ไห่มคะ
อืม ใช มีมีหลากหลายเลย
ใช่มีแบทแมนด้วยมีสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกานี่ชอบสุดเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
เป็นยอดมนุษย์ที่ให้กำลังใจเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะก็ถือว่านะคะเป็นเป็นเรื่องราวแล้วก็ความคิดของผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่มอง เอ่ออีกมุมมองหนึ่งนะคะให้กับเด็กๆที่จะต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนนี่อยู่เป็นปีเลยหน้าวันแต่ละวันอาจจะไม่สดใสไม่มีรอยยิ้มกว้างๆแบบนี้แต่ว่าเพียงแค่สองชั่วโมงที่มาปฏิบัติภารกิจแจกรอยยิ้มให้กับเด็กๆนะเด็กเขาก็จะมีความรู้สึกแล้วก็ความประทับใจแบบนี้ไปตลอดนะพี่เชื่อ
อือหือ ค่ะ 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 ใช่แต่ส้มเชื่อว่าเขาเลือก
ค่ะ
character ได้เหมาะมากบางคนเนี่ยนะคะกล้ามใหญ่
ค่ะ ใช่
ก็เหมาะกับ character ในตัวการ์ตูน่นั้นๆเห็นไหม
อ่าใช ใช่
ดูสิเออเป็นส้มส้มดีใจอ่ะเนาะแล้วการ
ใจดีจังเลยอืม ค่ะ
โรยตัวของเขานี่ก็รู้สึกว่าก็โอเคนะดูสมเหตุสมผล
ค่ะ สมเหตุสมผลเพราะว่าเขาเป็นมีเป็นเป็นนักเช็ดกระจกมืออาชีพจริงๆนะเออคนเช็ดกระจกด้วยด้วยด้วยแบบนี้เขาก็จะมีชื่อเรียกว่าสไปเดอร์แมนอยู่แล้วนะเออ
<laughs> ใช่ นะคะ ค่ะ อืม นะคะก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ต้องคล่องตัว
ก็คล้ายๆกันอยู่แล้ว ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็มีความกล้าด้วยดูสิโบกมือ
เนี่ยเด็กๆก็แต่งตัวเป็นแบบยอดมนุษย์เหมือนกันนะ
บ๊ายบายเด็กๆใช่นี่กัปตันอเมริกา
นี่
เฮ้
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามียอดมันมาโรยตัวอย่างเดียวเด็กๆก็แต่งตัวเป็นยอดมนุษย์รอยอดมนุษย์ทั้งสี่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่เพราะสี่ยอดมนุษย์นี้คือโด่งดังมากๆประเทศไทยนี่ส้มก็ชอบนะคะเวลามีหนังเข้ามาอย่างต่างประเทศนี่ก็ทำรายได้ถล่มทลายและยิ่งเอ่อมียอดมนุษย์ที่ให้กำลังใจนะคะสำหรับเด็กๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เออก็ไปดูเหมือนกันใช่ไหมอืม อืม ค่ะ อืม
เชื่อว่าเด็กๆคงมีกำลังใจนะคะในการต่อสู้กับโรคต่างๆแน่นอนค่ะพี่เอ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะก็ถนัดเราเป็น
น่ารักตายละ ต้องไปแต่งตัวแบบนั้นบ้างไหม
ก็ไปให้กำลังใจให้กำลังใจพี่ก็ได้นะ <laughs> เลือกเอาว่าจะแต่งเป็นอะไร
อยากอยากแต่งเป็นกัปตันอเมริกา
<laughs> โอ้โห
ชอบชอบนะคะเท่ดีเท่ดี
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเจอน้องส้มแต่งตัวเป็นกัปตันอเมริกา
ไม่น่าจะไหว
ไม่ไหวใช่ไหม
<laughs> ไม่ไหวค่ะเอาละค่ะเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายค่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราจะทราบข่าวว่ามีผู้โดยสารจีนที่สาดน้ำร้อนใส่แอร์โฮสเตสใช่ไหมคะที่สายการบินแอร์เอเชียนั่นเองค่ะล่าสุดค่ะเขาบอกว่าก็มีผู้โดยสารนะคะเป็นคนจีนเหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าป่วนบนเครื่องนะคะเป็นการเปิดประตูฉุกเฉินเหตุผลด้วยว่าอยากจะสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมค่ะ ค่ะ อืม
สื่อของจีนรายงานนะคะว่าผู้โดยสารสายการบินเสี่ยเหมินแอร์ไลน์ค่ะเที่ยวบินจากเมืองหางโจวนะคะเดินทางไปยังเมืองเฉิงตูค่ะที่มณฑลเสฉวนนะคะต้องตกตะลึงเมื่อจู่ๆผู้โดยสารชายรายหนึ่งค่ะก็มีการเปิดประตูฉุกเฉินเครื่องบินเพียงเพราะว่าต้องการสูดอากาศสดชื่นเพราะตำแหน่งที่นั่นนั้นร้อนเกินไปนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้น สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาระหว่างที่เครื่องบินกำลังบินขึ้นฟ้าในอีกไม่ช้าเขาก็มีการเปิดประตูฉุกเฉินออกมา จากนั้นค่ะก็มีพลเมืองดีนะคะไปแจ้งกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเดินมาตักเตือนแล้วก็ทำการปิดประตูดังกล่าว แล้วก็จัดที่นั่งใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อมีการตรวจสอบประวัติของชายคนนี้ก็พบว่า เขาเนี่ยเคยก่อเรื่องค่ะป่วนเที่ยวบินอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อื้อฉาวที่เกิดขึ้นกับผู้โดยสารจีนอีกแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้โดยสารจีนรายหนึ่งก็เพิ่งก่อวีรกรรมสาดน้ำร้อนใส่พนักงานต้อนรับสายการบินแอร์เอเชียไปหมาดๆนั่นเองค่ะ
อืมค่ะแหม
เป็นเราตกใจนะ
ตกใจเหมือนกันเพราะ
อยู่ดีมีลมมายังไง
ใช่ถ้าหากว่าอยู่ในระดับความสูงที่สามหมื่น
โอ้
โอ้โหนี่ก็ถือว่าอันตรายมากเลยนะเพราะว่ามันจุดเยือกแข็ง
อันตรายมาก ใช่ แต่ถ้าจริงๆ
อืม
ถ้าอาจจะไม่ต้องสูงมาแค่เครื่องบินกำลังขึ้นหรือว่ากำลัง
อืม
take off เนี่ย
ความ